เปิดราคาบ้านเบสคำสิงห์ที่ซื้อให้พ่อแม่ด้วยน้ำพักน้ำแรงล้วนๆ บอกเลยว่าทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องแถมยังเป็นลูกที่กตัญญูมากๆอีกด้วยค่ะสำหรับนางเอกยูทูบเบอร์สาวชื่อดังเบสคำสิงห์หรือเบสดักวณีคำสิงห์เธออายุเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น แต่กลายเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวทำงานหาเงินเข้าบ้าน เบสทำงานอย่างหนักจนแทบไม่ได้พักผ่อนเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นงาน YouTube ละคร โฆษณา และอีกมากมาย และก็เป็นที่รู้ๆกันดีอยู่ว่าเบสนั้นเป็นลูกสาวของคุณพ่อสมรักคำสิงห์อดีตนักมวยสากลสมัครเล่น เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทย กับคุณแม่สาวนีมีน้องชายหนึ่งคนคือโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์และก่อนหน้านี้เบสได้ควักเงินกว่า สิบห้า ล้านบาท ซื้อบ้านให้พ่อแม่ เธอซื้อไว้สองหลัง ราคารวมก็ สามสิบ ล้าน นอกจากนี้ยังซื้อรถป้ายแดงให้คุณพ่ออีกด้วย และเซอร์ไพรส์เงินเป็นปึกๆให้กับครอบครัว ไม่แปลกใจเลยที่เธอมักจะได้รับคำชื่นชมจากผู้ใหญ่และแฟนคลับ ลูกกตัญญูน่าชื่นชม